บายศรีสู่ขวัญหรือการสู่ขวัญคนที่มาเยือนนะคะ ทางเจ้าภาพก็จะมีการบายศรีสู่ขวัญให้นะคะ เอาเป็นว่าเราไม่พูดมากนะคะ ภาษาอีสานก็คือประวาวลายใหญ่หางเนาะค่ะเนาะไปชมการแสดงในชุดนี้กันเลยดีกว่านะคะ หลังจากนั้นเราก็จะ เวียนเทียนนะคะ
สีสี วันนี้เป็นวันดี ฤกษ์ยามด่วน จึงได้เชิญบายสีเคลื่อนสู่ขวัญทัน อันร่มเย็น มีทั้งเทียนและธูปอันหอมหวนขจอมกลิ่น ทั้งบกผา ทางการแก้วผู้ขวัญทัน อันร่มเย็นอันนานายนายนาหอมมาลาขจอมเอ้ยขอเทวาช่วยรักษาเธอ มา เถิดยา มาเยอขวัญเอ่ยมาเยอขวัญเอ่ย น้ำค้างลอยลม คนเจ้า ชวนชมเก็บเอาไว้ บูชา เปิดแล้ว มาเยอะขวัญเอ่ยมาเยอะขวัญเอ่ย อยู่ดินแดนใด หรือฟ้า ฝากไกล เฮา อย่ามัวคิดอะไรสู่เก่า ขอ อย่าเว้า วันเจ้า จะตรง หมอกนำค้างพางคม วันเจ้า ชมป่าเขาลำเนาไพร เชิญมาทัดพวงพยอง ทา น้ำหอมให้ชื่นใจ เราข้าน้อยแต่งไว้ ร้อยพวงมาลัยจะของให้ สวยรวย
ค่ะสำหรับการแสดงของวงโปงลางโรงเรียนท่าพนมก็คงต้องเสร็จสิ้นการแสดงไว้เพียงเท่านี้นะคะ ในลำดับต่อไปก็ขอเรียนเชิญท่านพุทธศาสนิกชน ทั้งหลายนะคะร่วม ปฏิบัติธรรมต่อนะคะ
นะครับลำดับจากนี้ไปนะครับ ผมปรารถนานิดนึงก็คือ